เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
ไม่มันป้องกันระยะประชิดไง ถ้า BJJ อะแต่มันระยะไกลมันต้องมวยไทย มวยไทยเทควันโด อ่ะจริง เจอมีดมากสุดก็ทำไง
คือถ้าเกิดถ้าเป็นของพี่พี่ยังมีการแบบของบอมคือวิ่งไปนู่นแล้วมั้ง
แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการวิ่ง อันนี้พูดจริงๆ คือ เรียนมายังไงอะเจอ
วิ่งไปหยิบมีดมาสู้กับมัน
ไม่ใช่
อ๋อ
วิ่งหนีสิ เออการป้องกันตัวที่ดีที่สุดคือการวิ่งไม่รู้ว่าใครวิ่งมาคือเราวิ่งเลย
อ๋อ
ไม่รู้เขามากับอะไร ถ้าเป็นปืนทำไงอะปุ๊สก็ไม่ได้อะ
อ๋อถ้าเป็นปืนไงพี่ก็ทำเหมือนในหนังดีแบบ พุส
พี่ไม่ใช่ The Matrix แบบอย่างเงี้ย
พุส พุส ได้ไง
The Matrix เหรอ
ใช่พี่ก็ลงไปแล้วก็แบบหันไปแล้วก็
เอี้ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็โดนแค่ปลายผมนะ
ใช่แล้วพี่แล้วก็ให้มันปีแบบจังหวะแบบเหมือนในหนังที่มันแบบ อย่างเงี้ย
พี่ว่าหน้าพี่อาจจะไปเลยอะแบบ <laughs> แบบอาจจะไม่ใช่แค่เฉียว ในหนังมันเฉียวไงแบบ
แล้วพี่ก็ต้องมองลูกกระสุนอย่างงี้แบบโฟโฟโฟ
ช้าได้แค่นี้เหรอเอ้ยเร็วได้แค่นี้สินะ
อะไรอย่างงี้แล้วพี่ก็สอยกลับไปตรงตรงตรงโป๊ะอย่างงี้นี่โจรตาย
น่าเกลียด คนที่สู้ชนะปืนอะมีแค่อย่างเว้ย
เท่ากับว่าโจรตาย
แกจะบ้าเหรอ ถ้าไม่ใช่แบบมืออาชีพขนาดนั้นอะ
ก็เหมือน